ณตอนนี้เราอยู่เราจะไปไหว้พระแม่กวนอิมนะคะ เป็นจุด สำคัญอีกหนึ่งจุดของสถานที่ศาลาฤาษีแห่งนี้นะคะ ป้าบอกว่าถ้าไหว้พระแม่กวนอิมต้องถวายไข่มุก อันนี้เราก็บูชาจากที่ป้าเราก็ได้ทำบุญไปด้วยนะคะ เส้นละ 20 บาท พี่ก็ถวาย2เส้นเพราะว่าพี่เป็นคนชอบ อะไรที่เป็นคู่แหม นี่เขามีอย่างนี้นะ ตามตำราเขาบอกว่า ถ้าเราเดินข้ามสะพานไปก็คือเหมือนแบบเป็นเคล็ดก็คือเราโชคดี ข้าม
ข้ามน้ำข้ามทะเล
เขาก็เหมือนว่าจำลองให้เราอะ ให้เราเดินข้ามอย่างเงี้ยความหมายอะสมัยก่อนอะยังไม่มีศาลาตรงนี้นะเมื่อกี้ป้าบอกว่าเหมือนเขาขอพรเราได้ แล้วเขาอะเหมือนบอกพ่อแม่ไว้ว่าเขาจะสร้างศาลาหลังคาตรงเนี้ยเพื่อให้คนมากราบไหว้พ่อแม่จะได้ไม่ร้อน แต่ตอนที่เรา จะไหว้พ่อแม่เราก็ต้องไปยืนริมๆหน่อยเพื่อจะได้มองเห็นท่านเวลาเราขอพรใช่ไหมพี่แหม่มก็จะมองให้เห็นดวงตาท่านน่ะเหมือนว่าเราสื่อสารกับท่านน่ะแต่ว่าถ้าถ่ายมุมนี้ก็จะเห็นชัดแต่ว่าถ้าไปยืนตรงนั้นเราอาจจะไม่ชัด อ่ะ